สมัยนั้นไม่มี เอ็ม อาร์ ไอ ค่ะ มีแต่ ซี ที สแกน ซี ที สแกน มันต้องให้หมอเอ็กซเรย์ทำ แล้วท่านก็รู้ใช่ไหมว่าเลือดออกในสมองเนี่ยมันปุ๊บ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 โตขึ้นโตขึ้น แป๊บเดียวตายได้หรือไม่ก็อัมพาตเนื้อสมองตายเป็นตายเลยนะ หมอจำได้ว่าไปตามหมอเอ็กซเรย์เขาไม่ยอมลงมาค่ะ หมอเอ็กซเรย์เป็นหมอรุ่นพี่ของหมอที่สวยมาก เป็นผู้หญิงที่สวยระดับนางงามเลย ผิวขาวสวยหน้าตาสะสวยมาก แต่เธอเดินลงมา พร้อมกับเจอพวกเราฝูงไก่ แล้วเธอก็บอกอย่างเยือกเย็นแต่งดงามว่า เอาไว้ทำพรุ่งนี้เช้า หมอจำได้ว่าพี่พี่แพทย์ประจำบ้านปีที่สามศัลยกรรมผู้ชายนะ แกยกมือไหว้นะ แกยกมือไหว้ หมอเอ็กซเรย์คนนั้น ซึ่งจริงๆอายุน้อยกว่า ได้โปรดเถอะครับ ถ้าช้ากว่านี้อีก สองสาม ชั่วโมง เกรงว่าคนไข้จะแย่ ถ้ารู้ไหมว่าคนสวยตอบว่าไง คนสวยตอบว่า เป็นพ่อเธอเหรอ ท่านรู้ไหมว่าพี่คนนั้นตอบว่ายังไง ผมดูแลคนไข้ทุกคนเหมือนเขาเป็นพ่อผมครับ ได้โปรดกรุณาช่วยมาผ่า ช่วยมาทำ ซี ที สแกนให้พ่อผมด้วย ไม่ว่าเขาจะเป็นใครวันนี้ ผมจะดูแลเขาเหมือนเขาเป็นพ่อผมครับ โหหมอฟังแล้วหมอรู้สึกดีมากเลยนะ ปรากฏว่ายัยนั่นสะบัดหน้าพรึดแต่ทำ แล้วคนไข้ก็รอดชีวิต นับจากนั้นมาหมอต้อยก็เปลี่ยนนิสัยเป็นอีกแบบหนึ่ง จนกระทั่งหมอจบออกมาแล้วหมอก็เป็นแพทย์ที่ห้องฉุกเฉิน เป็นแพทย์ที่ที่ที่ภูมิพล แล้วก็มาเป็นหมอสู หมออยู่ในชีวิตของแพทย์ แปด ปีนะคะ ก่อนที่จะลาออกมา เป็นอาจารย์อยู่ในฐานะอาจารย์หลายปีแล้วก่อนที่จะลาออกมา หมออาจจะไม่ใช่คนฉลาดที่สุด หมออาจจะไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่วันสุดท้ายที่ออกจากวิชาชีพมา ไม่เคยมีวันไหนที่ต้องเสียใจ เพราะทำพลาดและทอดทิ้งคนไข้ให้เสียโอกาสแม้แต่คนเดียวเลยนะคะ หมอไม่มีแผลในใจนั้นเลย หมอไม่เคยทอดทิ้งคนไข้คนใดให้เสียโอกาส เพราะความล่าช้า เพราะความละเลยของตัวเองแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อหมอมาทำงานใน Giffarine หมอไม่เคยละทิ้งโอกาส หรือทำอะไรให้ทุกท่านในห้องนี้ต้องเสียโอกาสแม้แต่นิดเดียว แล้วท่านจะสู้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเมื่อไหร่ท่านนั่งหลับอยู่กับบ้าน ขอให้รู้ว่าหมอจ้องท่านอยู่ เมื่อไหร่ท่านอู้ขอให้รู้ว่าหมอรู้นะ จริงป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นหมอคาดหวังตรงนี้นะคะ ดูให้ดีๆว่าเราจะไปต่อกันยังไง พาราไดซ์ที่มีผลงาน สามหมื่นสามแสน เนี่ย เขาจะได้อะไรหลายอย่าง ถ้า downline ของท่านเป็นพาราไดซ์แล้วไม่ได้ สามหมื่นสามแสน เขาจะได้ไม่ครบ รับผิดชอบกันหน่อย จริงไหมคะ เขาเป็น downline เราอะหรือกระทั่งตัวท่านเองอะรู้เปล่ามึนๆอะบางคนเป็นพาราไดซ์แบบมึนๆอะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีรายได้กี่ช่องทางอะนอกเหนือจากไอ้ทีมกลาง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเองได้ไปแล้วเนี่ยนะจริงๆมันก็สะสมแต้มได้หนึ่งแต้มใช่ไหมถ้าได้ สามหมื่น ใช่ไหมคะ ถ้าได้ สองหมื่น เหลือครึ่งแต้มเสียโอกาสไหม ถ้าต่ำกว่า สองหมื่น ไม่ได้สักแต้มเสียโอกาสไหมแล้วต้องโทษใครเนี่ย โทษแม่มัน upline นะคะ special bonus หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ สามหมื่นสามแสน ไม่ได้ถูกไหมถูกไหมคะเงินเดือนประจำตำแหน่ง ห้าพัน ไม่ได้ถูกไหมโทษใครโทษแม่มันค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องบอกนะคะรวมถึงนี่นะคะผลประโยชน์จากพาราไดซ์ใต้ล่างยาวตลอดสายนะอย่าลืมนะมันมีนะนะคะบางคนยังไม่รู้ยังมึนอยู่นะคะดังนั้นหมอจะบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ตรงนี้มันได้ไม่ครบ แต่ สามหมื่นสามแสน ถือเป็นพื้นฐานต่ำสุดที่ควรได้ ตัวท่านเองในห้องนี้ทำได้ทุกคนเกินอยู่แล้วแต่ขอให้ช่วยไปดู downline ด้วยวันนี้ถ้าสำนึกความรับผิดชอบมันเต็มหัวใจเนี่ยท่านต้องทำให้คนของท่านได้ประโยชน์สูงสุดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสำนึกตรงนี้เก่งขึ้นอีกนิดก็ทำให้เขาได้เนี่ยนะ สี่หมื่นห้าพัน สมมุตินะ ถามว่าสี่สิบกว่าวัน สี่หมื่นห้าพัน ยากขึ้นกว่า สามหมื่น ไหมยากขึ้นแต่ถามว่าได้อะไรเขาก็จะมีโบนัสพิเศษแล้วถ้ามีตัวตนของคนทำงานก็มี Gold Star ลูกคนหนึ่งมันหมายถึงอะไรมี Gold Star ลูกเพิ่มขึ้นคือคนคนนั้นมีโอกาสที่จะขยับตำแหน่งต่อไปในอนาคต เขาเป็นพาราไดซ์เขาอาจจะมี Gold Star เพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่งแต่มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาอาจจะมีพาราไดซ์ลูกในอนาคตใช่ไหมคะนี่คือโอกาสที่เขาไม่ควรจะต้องสูญเสียไปเพราะเขาไม่รู้นะ จริงไหมคะ ถ้าเก่งอีกนิดนึงนะอันนี้คือสูงสุดคุณณรงค์ศักดิ์เคยบอกหมอว่าถ้าจะคำนวณว่าไม่ยากเกินไปและได้เยอะสูงสุดก็คือทีมกลาง Gold Star หกหมื่น พี วี เพราะว่ามันจะได้โบนัสพิเศษและมีเงินประจำเดือนเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วได้อะไรอีกหลายๆอย่างใช่ปะนะคะไอ้ เก้าหมื่น พี วี นะเอาไว้พูดเก่งๆเหอะนะคะช่างไปเหอะไม่ต้องได้ก็ได้นะหมอว่ามันยาก เอาง่ายๆนะคะไอ้พวกนี้นะยอดกลุ่มทีมกลาง สองแสน ก็อย่าไปเอามันเลยยาก สำหรับพวกเก่งๆก็แล้วกันเขาหาเองแหละแต่ว่าเขาจะได้รับโบนัสพิเศษประจำเดือนเพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น อันนี้ไปหาได้เด็กแผนนะเพียงแต่หมอจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยอย่างน้อยอ่ะ สามหมื่นสามแสน เนี่ยท่านจะมีรายได้หลายหมื่น ไม่น้อยเลยเขาเขียนผิดไม่ใช่หลายบาทนะหลายหมื่นค่ะ วันนั้นคุณจิรายุทธก็ลองคำนวณให้รู้ละยุทธมาป่ะเมื่อกี้พี่ยังเห็นอยู่แวบๆคะอยู่ห้องโน้นใช่ไหมอ๋อเขาถือว่าเขาเด็กเขาเลยไปอยู่ห้องโน้นนะคะนะคะหลายหมื่นนะนะคะยิ่งกว่านั้นเนี่ยถ้าได้ สามหมื่นสามแสนห้า เนี่ยได้เยอะเลยนะนะคะตกหกเดือนได้อีก สามหมื่น ท่านนึกถึงหัวใจของพาราไดซ์นะ ปกติเล่นแต้มอยู่เวลาได้ หกหมื่น ดีใจไหม มันต้องได้กี่แต้มถึงได้ หกหมื่น ยี่สิบสี่ แต้มไม่ทำกี่เดือน สองปีเชียวเหรอ แกเล่นแค่ครึ่งแต้มเลยนะ ถ้าได้เดือนละแต้มมันก็ยี่สิบสี่เดือนใช่ไหม แต่ได้ทีดีใจเป็นบ้าเลยใช่ปะใช่ไหมคะ ยิ้มแป้นเลยหกหมื่นเนี่ยนะ มีความสุขมาก แต่อันนี้หกเดือนได้สามหมื่นทำไมดีใจกว่าไหมเนี่ย เอาไม่เอา เออ หมอเคยพูดเสมอว่าสามหมื่นสำหรับพาราไดซ์เนี่ยมีค่า นะคะ แล้วถ้าเกิดทำติดกันเนี่ยสิบสองเดือนเนี่ย ปีหนึ่งนั้นอ่ะท่านได้แสนสองใช่ป่ะ ไม่เกี่ยวกับเงินดาวน์รถยนต์อะไรเลยนะ ไอ้นั่นก็ได้อีกต่างหากนะ แล้วถ้าเกิดท่านทำสองแต้ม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  สองแต้มนี่คือเท่าไหร่ หกหมื่นได้สองแต้มใช่ไหมใช่ไหมคะสองแต้มหกหมื่นหกหมื่นตลอดปี เอาแค่ทำทีมกลางโกลสตาร์หกหมื่นตลอดปีเนี่ย แล้วทีมกลางพาราไดซ์เรียกละว่าให้มาได้ที่สามแสนห้าสามแสนห้าสามแสนห้าเนี่ย ท่านได้ไปแสนสองแล้วใช่ป่ะ อ้โห เท่จะตายนะคะ เพราะฉะนั้นพาราไดซ์ที่มีผลงานสามแสนกับสาม สามหมื่นสามแสนห้าเนี่ย เขาได้ยูนิเลเวล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวเอง ลองคิดดูนะ เอาว่าต่ำเตี้ยที่สุด สามแสนห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไปฟรีๆอีก สาม สามพันห้าร้อย ถูกไหม นะคะ ไอ้เจ็ดที่มันไม่เคยได้อะนะ แถม downline ที่ qualify ก็ได้อีกอะ ถ้าเขาทำได้เนี่ยมีแค่หนึ่งคน เขาได้ สามแสนห้า ท่านก็ได้ สามพันห้าร้อย อีกอะ นี่ก็ฟรีต่างหากไม่เกี่ยวกับไอ้เงินที่เคยได้ด้วย มี super bonus สามหมื่น มาสร้างหกเดือนด้วย หนึ่งปี หกหมื่น ยี่สิบสี่เดือน ก็ได้เงินดาวน์รถยนต์ แล้วถ้าเปิดสมมติว่าได้สองแต้มทุกเดือน คือแสนสองในปีเดียวถูกไหมคะ ถูกไหมคะ เอาไม่เอาคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่อะไรถึงจะได้หรือไม่ได้ ไม่ใช่เราค่ะ มันอยู่ที่วินัยค่ะ นะคะ นะคะ หมอว่านะคะ จากที่หมอมานั่งคิด และคิด และก็คิด อย่างน้อยที่สุด ตัวท่านเนี่ย อย่างได้ อย่างน้อยที่สุด ขอให้ได้ยูนิเลเวล สามหมื่น สามแสนห้า ไม่ยากไปใช่ไหมเป้ ไม่ยากใช่ไหม ถ้าไม่อู้ใช่ไหมคะ หมอบอกแล้วว่าตั้งแต่เป็นหมอมา หมอไม่เคยอู้เลยนะคะ ท่านรู้ไหมว่าความเป็นหมอทำให้กิฟฟารีนมีวันนี้ ถ้าหมอไม่ได้จบแพทย์มาเนี่ย หมออาจจะไม่อึดเท่านี้นะ และยังไม่พอเขาเอาหมอไปฝึกทหารด้วย หมอโดนฝึกทหารแปดเดือนนะ ตอนจะติดยศเรือร้อย เรืออากาศโทเนี่ย ฝึกสี่เดือน ตอนจะติดยศนาวาอากาศตรีอีกสี่เดือน ไปฝึกที่เขาชนไก่ใช่ไหมจะบอกให้ ขอโทษเถอะหลักสูตรยิ่งกว่ารอดออีก หมอทำมาแล้วตั้งแต่พลางหน้าทาตา คลานเข่า ลอดลวดหนาม ปีน เนี่ย ปีนอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลบหลีกหลีกหนีในเวลากลางวัน หลบหลีกหลีกหนีในเวลากลางคืน กลางคืนนอน นอนหนุนรองเท้าบูท ลองมาทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นหมออึดมากเลย หมอบอกท่านเลยว่าหมออึด และตั้งแต่เปิด Giffarine มา หมอไม่เคยขี้เกียจแม้แต่วันเดียวเลย ท่านทำได้ไหม ไม่ได้เขียนเลย แล้วถามว่ามันเปลี่ยนอะไร มันเปลี่ยนสันดานเลยนะ เพราะว่าเดิมไม่ใช่ไง เพราะตอนเล็กๆไม่ใช่ไง แต่มันมาเปลี่ยนเพราะความรับผิดชอบไง แล้วตัวท่านวันนี้ทันทีที่มี downline แม้เพียงคนเดียว ความรับผิดชอบย่อมบังเกิดถูกไหมคะ ไหนวันนี้วันวิสาขะดีๆท่านอาจารย์ไม่ได้พูดไปแล้วด้วยไม่น่าพูดง่ายมากเลยนะคะ ดังนั้นหมอก็มานั่งคำนวณดูแล้ว หมอคิดว่าเอาเป็นว่าไม่ยากไม่ง่าย และได้ประโยชน์สูงสุดคือ หกหมื่น กับ สามแสนห้า ค่ะ จริงไหม แต่ถ้ามันไม่ได้ หกหมื่น ทุกเดือนก็ยังไม่เป็นไร อย่างน้อยๆอยู่ที่ สามหมื่น เอา แต่เดือนไหนมันสู้ได้ถึง หกหมื่น มันก็ได้สองแต้ม มันก็คุ้มขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะ มาดูว่าหลายทางมันจะครบจริงๆนะคะ ผลประโยชน์ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมาเรื่อยๆ หมอก็ไปเร็วๆแล้วละกันนะคะ อยากจะบอกตรงนี้ว่า ไอ้นี่ไปอ่านเอานะ จงไปอ่านเอาจากเอกสารที่มีให้นะคะ ทำยังไงจะได้ ทำยังไงจะได้ งานพื้นฐานค่ะ คุยกับคนให้เป็น ฮัลโหล ทั้งคนรู้จักและคนไม่รู้จัก หัดปรับตัวซิว่า ถ้าเราเคยเป็นคนแข็งๆ มีบางท่านเคยมาปรึกษาหมอว่า ผมเป็นคนแข็ง พี่เป็นคนแข็งมาก่อน ปรับได้ไหม ได้ค่ะ พี่ปรับจากไหนก่อนล่ะ พี่ปรับจากหัวใจก่อนค่ะ นะคะ วันนี้พี่อย่าคิดละกันนะ ว่าพี่มาทำรายได้ใน Giffarine พี่คิดแค่ว่าพี่กำลังทำให้คนอื่นมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้น ปรับแค่นี้อ่อนลงไปเยอะเลยนะ จริงป่ะคะ จริงไหมนะ ปรับแค่นี้อ่อนลงไปเยอะ คุยกับคนให้เป็น ยิ้มเก่งๆ หาสังคมใหม่นะคะ ได้โปรด ได้โปรดหาสังคมใหม่ค่ะ ยางรถยนต์เนี่ย เอามาให้หาสังคมใหม่นะคะ แล้วท่านต้องรู้เลยนะว่า เอาอย่างนี้ ระหว่างคุยกับอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์ กับคุยกับวินมอเตอร์ไซค์ จุดขายต่างกันไหม <coughs> ข้อแรกท่านใช้เองแล้ว รู้ว่ามันดีแล้ว คุยกับวินมอเตอร์ไซค์ ให้เปลี่ยนยาง จุดขายอยู่ที่ ความปลอดภัยและความทน ถ้าคุยกับเจ้าของอู่ จุดขายอยู่ที่ รายได้และประโยชน์ที่เขาได้รับ จริงไหมคะ จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสตรงนี้แล้วเข้าใจ แต่ถามว่าถ้าทำได้หาสังคมใหม่ได้ไหม ได้ วินมอเตอร์ไซค์รู้จักคนเยอะไหม เยอะ นอกจากวินด้วยกันแล้วแกยังมีลูกค้าขาประจำอีก ถูกไหมคะ ถูกไหม นะ อู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์มีสังคมเยอะไหม เยอะ มีตังค์ด้วยนะ กินโต๊ะแชร์ด้วยนะ อีกเยอะเลยนะ แล้วก็รับรองว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขายต่อได้อีกเยอะเลยนะ อันเนี้ยจะต้องเริ่มต้นจากการที่ท่านใช้เองก่อน มีเรื่องพูด มีเรื่องเล่า และมีความจริงใจต่อทุกคนในระดับหนึ่ง ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เจอหน้าใคร เฮ้ย Giffarine มาแล้ว เดี๋ยวมาชวน ใช่ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังให้ดี คุยกับคนเป็น หาสังคมใหม่ วิเคราะห์คนให้เป็นนะคะ ให้เป็นว่าจะต้องทำยังไงนะคะ หมอย้ำนะคะ ทวนให้ สามหมื่น คือใช้เอง ดูแลผู้บริโภค และเชิญคนใหม่นะคะ นะคะ ส่วน สาม สามแสน ก็คือทีมงานที่จะเติบโต สร้างสายสัมพันธ์และความรู้ในเครือข่ายให้แข็งแรง รู้จักรักและใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่าง ทำให้ทุกคนในความสุข ทุกคนในเครือข่ายมีความสุขและเติบโต จำไว้นะคะ ในชีวิตของท่านผู้บริโภค แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ตัวเลขที่แปลกค่ะ คนที่ทำงานสม่ำเสมอ กระทุ้งให้เป็น สามหมื่นสามแสน ไหวไหม เพราะว่าชี้เขาเห็นว่าระหว่างทำไม่ถึงกับทำถึงรายได้ต่างกันนะนะคะ นักธุรกิจใหม่ๆ ที่อาจจะเริ่มต้นไฟแรงๆหน่อย แล้วก็downline ไฟแรงๆ พวกเนี้ยทำให้เขามีความสุขและเติบโต ใช้โซเชียลมีเดียนะคะ วันอาทิตย์ใครไปฟังหมอบรรยายบ้างคะ เกือบทั้งห้องนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยนะ เริ่มต้นซื้อโทรศัพท์ที่ไม่ใช่อาม่าอีกต่อไปนะคะ แล้วก็หัดเล่นให้หมดนะ แต่ไม่ใช่เล่นจนไม่โงหัวนะ เดี๋ยวเป็นโรคคอเคล็ดนะจะบอกให้ นิ้วล็อกอีกต่างหากนะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ใช่ไปติดไอ้คุกกี้รัน กันไปหมดนะคะ ใช้ทำงานค่ะนะคะ ตอนนี้คนจะเริ่มใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นมากขึ้น ยี่สิบหก ล้านเป็นตัวเลขล่าสุด และไม่นานจะเป็น สามสิบสี่สิบ ล้าน ถ้าท่านใช้ไม่เป็น ท่านเสียโอกาสไหม แล้วถ้าเราเรียนหนังสือจบป สี่ เราใช้ได้ไหม ได้ อย่าไปติดตัวเองที่เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นหัดใช้ แต่สิ่งที่หมอเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่าเวลาใช้ขอให้เข้าให้ถูกช่องทาง อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำนะคะ หมอต้องแนะนำเพราะพวกเราบางคนจะเจอข้อนี้ที่สุดค่ะ ไม่ตั้งใจเลย แอบใช้รูปของคนอื่น หรือใช้ข้อความของคนอื่น โดยไม่ขออนุญาตและไม่ให้เครดิตเขาค่ะ ถ้าจะเอาของใครมาใช้ ให้เกียรติเขานิดนึงว่าไปเอาไปอ้างอิงมาจากไหนนะคะ Giffarine เจอข้อนี้ค่ะ Giffarine ไม่เจอความไม่สุภาพ Giffarine ไม่โฆษณาเกินจริง Giffarine ไม่ค่อยเน้นขายของ แต่ Giffarine เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องไม่ใช้เครดิต แต่เราเห็นคนบางคนเนี่ยละลาบละล้วงขายของใน สื่อส่วนตัวของคนอื่น แบบเนี้ยอย่างน้องคนนี้โดนอย่างเงี้ย ซีริต้า เขาก็มีคนมาคอมเมนต์เรื่องชุดเรื่องชุดนี่มาขายกระเป๋ามาจากไหนก็ไม่รู้ ท่านว่าจะมีคนซื้อกระเป๋าแกไหม มีไหมคะ ไม่มีแฟนคลับซีริต้าโกรธนะจะบอกให้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราคุย Facebook Facebook นะคะ ควรควรมีอะไรที่ทำให้มันเป็นความเป็นเพื่อนนะคะ ทักทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ใช้ความเป็นตัวตน ไม่โจมตีใคร แล้วก็ไม่ hard sell ไม่แรงจนเกินไป ใช้ไลฟ์สไตล์ในการนำเสนออย่างเงี้ย เอาแบบเนียนๆนะคะนะคะ คนนี้ก็เก่งนะน้อง คนนี้คนเราก็มี before after ให้ดูแบบเนียนๆนะคะ นี่คุณโอลาสวรรค์นี่ก็เก่งมาก เพราะว่ารูปใหญ่วันนั้น สี่พัน คนอาจจะเห็นไม่ชัด คุณโอลาสวรรค์โพสต์ก่อนใช้ แล้วก็หลังใช้ แล้วก็เขาก็เล่าเรื่องเขาไปเที่ยวเรื่องนี้โน่นนี่นี่เขาก็ไม่ได้ขายของอย่างเดียวนะคะ สติกเกอร์ Giffarine นะคะ แชร์เนื้อหาที่บริษัทจัดทำให้ไปให้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้รู้ว่า Giffarine เป็นยังไง แต่ที่หมออยากให้ท่านทำมากที่สุดคือตั้งไลน์กลุ่มค่ะ ทำหรือยังคะ ทำแล้วนะ แล้วดีไหม ดีนะคะ ดีนะ ถ้าไม่พูดลบ ถ้าไม่โจมตีกันแล้วไม่ทะเลาะกันนะคะ ถ้าใครเป็นหัวหน้าไลน์กลุ่ม เช่นเป็นคนตั้งไลน์กลุ่ม กรุณาบริหารไลน์ตัวเองด้วย ถ้าจะมีแกะดำสักตัวโผล่เข้ามาเนี่ย รีบเชิญออกไปเลยนะ เข้าใจที่หมอบอกไหมคะ แกะดำคือจริงๆไปทำธุรกิจอื่น หรือแกะดำคือมานั่งว่าโจมตีคนนั้นคนนี้ผิดที่ผิดทางก็ต้องคุยกันแล้วก็เชิญออก เพราะว่าเวลาทำไลน์กลุ่มมันเหมือน house meeting หรือจัดประชุมกลุ่มย่อยใช่ไหมคะ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีแต่คนคิดบวก ถ้าเรามีคนคิดลบมาปนเราจะลำบากนะคะ ทำงานสองอย่างพร้อมๆกันทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นะ ไม่ใช่เล่นแต่โซเชียลมีเดีย แต่ไม่ประชุมกลุ่มย่อยเลย อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ เจอหน้าเจอตา การพูดคุย การลงภาคสนาม ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการทำธุรกิจเครือข่ายใช่ไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หมอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ หมอจะขอทักน้องๆเด็กๆนิดนึง เวลาขยายงานเนี่ย ให้ไม่ว่าตัวเองจะมีตำแหน่งแค่ไหน ให้เปิดหน้ากว้างเอาไว้เสมอ อย่าคิดว่าต้องลงไปช่วย downline จนไม่มีเวลาหาเพื่อนใหม่ จนไม่มีเวลาหาทีมงานใหม่ เพราะถ้าเกิดท่านไม่สร้างคนใหม่เอาไว้เนี่ย แล้วเล่นดิ่งสายเดียวเนี่ย ในที่สุดก็จะเจอปัญหารายได้ไม่เยอะเช่นเดียวกัน ฮัลโหลฟังหมอเข้าใจใช่ไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นการเปิดหน้ากว้างคือการหาเพชรเม็ดใหม่ แล้วเมื่อไหร่มีใครสนใจก็ค่อยลงลึก แบ่งเวลาค่ะ เวลาตรงนี้ลงลึกกับทีมงานนี้เพราะเขาไฟแรง เวลานี้เราต้องหาคนใหม่ เวลานี้เราต้องดูแลผู้บริโภค หาตัวช่วย หาคนในครอบครัวช่วย และประโยคสุดท้ายที่หมออยากจะฝากบอกนะคะว่า นอกจากท่านจะบริหารทีมงานให้เป็นแล้ว ท่านต้องบริหารความสุขของคนในครอบครัวให้เป็นด้วยนะคะ ฮัลโหลได้ยินไหมคะ เพราะว่าท่านจะทำงานใน Giffarine ไม่มีความสุขเลย ถ้าเกิดคนในครอบครัวไม่ค่อยจะเห็นด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างที่หมอเคยสอนตลอดเวลา ทำให้เขาเห็นด้วยยากไหมคะ บางเคสยาก บางเคสง่าย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าคนที่รักเราเขาเห็นว่างานที่ท่านทำมีรายได้กลับมา ตัวท่านก็ยังเป็นคนดี ยังรักเขาเหมือนเดิม มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นขึ้น และชดเชยสิ่งที่ครอบครัวขาดหายไป ในสิ่งที่ท่านได้รับจาก Giffarine หมอเชื่อว่าท่านก็จะฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ สถานการณ์บ้านเมืองอาจจะถึงปลายปีนะคะ นะคะ ไม่รู้จบยังไงเดาไม่ออกนะคะ แต่ถึงปลายปีนี่คือหมอวิเคราะห์จาก สิ่งที่เห็นทั้งหมด รวมทั้งหมอดูทั้งหลาย นะคะ แต่ปลายปีก็ปลายปีเหอะ ไม่เป็นไรหรอก เขาไปกันได้เราก็ต้องไปกันได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ยังไงก็บ้านเมืองเราเราก็ต้องอยู่ต่อ ยังไงลูกเราเราก็ต้องเลี้ยง ใช่ไหมคะ สู้ไม่สู้คะ หมอเชื่อมั่นนะคะ ขยันทุกวัน คิดแบบนี้ทุกวัน แน่นอนที่สุดท่านได้เป็น Diamond Grand Paradise ค่ะ สวัสดีค่ะ